สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดี
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรง เจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยวัดตาชีนอาตมาล่วงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อพี่น้องมานำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามากฟากบอกมาลาวกันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้าครึ่งถึงที่ออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังรัวโซวโตสัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแรงเป็นภาษาไทยบ้านเราท่านผู้ฟังทางไล่ ก็รู้สึกว่าเดือนกรกฎาคมพ่อแม่พี่น้องเป็นเดือนมหามงคล วันสำคัญในพุทธศาสนาสองวันตั้งแต่วันนี้ต่อเช้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็สงกับวันหาสาลาบูชาพ่อแม่พี่น้องต่อเช้า ก็สงกับวันข้าวพรรษาพ่อแม่พี่น้องเป็นหน้าที่ของ พี่น้องชาวพุทธทุกคนทุกท่านเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาเป็นหน้าที่ของ พระภิกษุสามเณรตลอดถึง พระเต้นเด่นชีเลยท่านเล่นง่ายๆเป็นภาษาบ้านเราว่า ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ตัดจากนั้นก็ไปกรกฎาเราก็รู้นี้ว่าวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเป็นวันคล้ายพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่สิบพ่อแม่พี่น้อง เราก็รู้ดีแล้วปีนี้ประกอบกรณียกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นการ จัดอ่านโน่นนี่นั่นมากมายแต่เราเห็นแต่ว่า พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบพระองค์ท่านจงเน้นเรื่องพระพุทธศาสนาที่เห็นได้ กันมากมายพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ ก็วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็เวียนรอบเวียนรอบกลบเหล่าและพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายวันอาสาฬหบูชาหาลงเกตก็บอกเกริ่นบอกว่าความก้าวใจวันนี้แล่งกันเรื่องสำคัญพุทธศาสนา ว่าอุบาสกอุบาสิกาบริษัทเทศเบื่อชาวภาคศาสนาไหวกับโบเราพ่อแม่พี่น้องต้องทำปฏิบัติตัวปรือมัง วันอาสาฬหบูชาสงกับวันขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ที่มากำเดือนแปดปีนี้ก็สงกับวันเต้าพ่อแม่พี่น้องแต่เกิดขึ้นในครั้งแรกก็คือ นักมฤคทายวันท่านผู้ฟังต่างไล่ตำบลอิจิปัตนาหรือว่ากรุงพาราณสีประเทศอินเดียในยุคปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้อง วันอาสาฬหบูชาทรงเกสรุปกล่าวๆท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะเวลานี่มันไม่ค่อยมากแต่ได้ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า อาสาฬหบูชาพระพุทธเจ้าดงบรรลุธรรมแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เทศนากันแรกก็ชื่อว่าธรรมจักรปวัตตนสูตรพ่อแม่พี่น้องก็คือธรรมะวันแรก หรือว่าพระสูตรแห่งการมุ่นก้องมุงรอแต่มีธรรมแปดประการนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าแต่เห็นตรงนี้ปเตตตั้มแล้วก็ติดกับไข่มั่งพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายบ่บรรลุใน นั่นแล้ว แสวงหาโมกขธรรมแล้ว เพราะว่ากลางเกิดพุทธเจ้านี่พ่อแม่พี่น้องก็ตั้งแต่ปัญวปัญจวัคคีย์ห้าปัญจาแปลว่าห้าเป็นภาษาบาลีท่านผู้ฟังทั้งหลาย เริ่มตั้งแต่ โกนตัญญาวาปามานามาอาตชีท่านพ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้าก็ได้เพราะว่า บรรลุแล้วบรรลุเป็นโสดาบันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ได้เทศนึกถึงปัญจวัคคีย์อา พ่อแม่พี่น้องก็ได้เทศทำให้กับ ปัญจวัคคีย์อา จึงได้เกิดขึ้นมาเกรวนาสาลาบูชาที่ได้โรได้เห็นมาทุกวันได้ได้กราบได้ไหว้กันจนถึงปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องอีป้านมาแค่เต่าได้ก็แล้วแต่ ก็เกิด โกนตัญญาหัวหน้าพราหมณ์ในปัญจวัคคีย์อาก็ดวงตาเอ็นตั้มพ่อแม่พี่น้องพอเกิดปั๊บ พอพระพุทธเจ้าเทศปั๊บเสร็จธรรมาตรงนั้นก็ดวงตาเอ็นตั้มพ่อแม่พี่น้อง ก็ก้าวมาก็บรรพชาบรรพชาก็แปลว่าการบวชเด่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วก็อุปสมบทกับพระเจ้ากับพระพุทธเจ้า บรรพชานี่ก็คือบวชเด่นอุปสมบทกับบวชพระแต่บวชกับพระเจ้าไม่ต้องมีอุปชาไม่ต้องยังพระโกสวดไม่ยังต้องยังพระตาบาตหรือว่าพระนางลำดับท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็เปล่งวาจาว่าจงเป็นภิกษุมาเตอร์ตามที่เรากล่าวนั้นดีแล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธเป็นพระแล้ว แต่ว่าเพราะว่าตรงนั้นมันยังสำคัญต่อได้เลยท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือ วันอาสาฬหบูชาก็คือครบแก้วสามใบแก้วสามประการ หรือว่าครบพุทธศาสนาพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าได้บรรลุหรือว่าเกิดลักธรรมคำสอนเทศนาท่านแรกคือธรรมจักรปวัตตนสูตร หรือว่าแปลว่าพระสูตรแห่งการ มุนของโลธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระสงฆ์รูปแรกก็เกิดขึ้น ก็คือ นั่นแหละมันเป็นอัญญาโกณฑัญญาหรือว่าแรงเหมือนภาษาบรรเราว่าโกณฑัญญาเกิดในปัญจวัคคีย์ห้า พระพุทธเจ้าเทศธรรมเทศกระดวงตาเห็นธรรมลึกซึ้งแปลว่าในประเทศอินเดียในยุคปัจจุบันนั้นแบ่งอยู่หลายศาสนาหลายๆลัทธิเขาไกลๆในประเทศไทยบ้านเราในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายรู้สึกว่าลัทธิก็ขึ้นมามากมายกายของศาสนาก็ยังอยู่ได้อยู่ได้ แต่ตัวนั้นก็ไม่เปล่าแก้วรัตนาไตรแล้วพระพี่น้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบแล้ว พอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเอ็ดลักปัจจัยเดี๋ยวว่าบรรดาศาสนาบูชาลงเกียรติแรงเก็บเก็บระอิดบันนี้ผมเป็นพี่น้อง เพราะใช้เวลาอันจำกัดจริงๆท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มีอานิสงส์ไรมั่ง ก็จะรู้ไหมว่าวันอาสาฬหบูชาท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นเดือนแปดนี่แล้วไงว่าขึ้นที่มาคำวันนี้แล้วไงกันใจง่ายชัดเจนว่าอย่างไรบ้างก็เป็นวันพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสดาหรือว่าประกาศศาสนาอย่างชัดเจนพ่อพี่น้องเป็นเกิดอริยสงฆ์รูปแรกคือตานกุณตัญญาดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันจัดว่าเป็นอริยบุคคลพ่อแม่พี่น้องเป็นหรือว่าเป็นอริยสงฆ์รูปแรกของพุทธศาสนาแต่ลงแค่ตรงว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นพ่อแม่พี่น้องก็คือวันอาสาฬหบูชา เป็นเกิดวัน <coughs> พุทธศาสนารูปแรกแล้วกุณตัญญายังเป็นนักบวช เทศนาบรรลุธรรมพ่อแม่พี่น้องเป็นวันที่ว่าปฐมสาวก ก้องตานกุณตัญญาหรือบรรลุธรรมเป็นพระภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนานั่นคือเรื่องราวของ วันอาสาฬหบูชาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าวันนี้และวันอาสาฬหบูชาวันนี้เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องต่อเช้าพระภาวนาเก้าพรรษาพ่อแม่พี่น้องก็คือเกิดไรมั่ง เขาเก้าพรรษาเก้าพรรษาเราชาวพุทธก็รู้ดีหรือว่าพี่น้องต่างศาสนาก็รู้ดีว่าพระก็เก้าซานี่ต้องทำไรมั่งพระก็เก้าซาในเมื่อมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบแล้ว ต่อเจ้าเป็นวันมหาภาวนาพ่อแม่พี่น้องภาวนาเขาตามมาเตียวพระจงในยุคปัจจุบันนี้ที่เราประกอบพิธีกรรมมาสองพันเลือปีแล้วหลังปรินิพพานมาแล้วจนถึงปัจจุบันอันผู้ฟังทั้งหลาย ตามวัดตามว่าเราจะเห็นว่าพระสงฆ์นี่จะมาจำจำพรรษากับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ถึงจำพรรษาเราเห็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกากันทุกๆวัดเลยพ่อแม่พี่น้อง ตามอัตภาพตามกำลังที่ยังก็เอเทียนพรรษาไปถวายกันตามกำลังของศรัทธาญาติโยมหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาที่มีพร้อมจิตพร้อมใจกันไปกันนะพ่อแม่พี่น้อง ก็รู้สึกว่าปีนี้ก็เหมือนมันปีที่แล้วแล้วมาพ่อแม่พี่น้องปีที่ผ่านมาก็ทำเหมือนกันอุบาสกอุบาสิกานำทีมนำกันนากันไปพ่อแม่พี่น้องตามวัดตามวาที่ว่าตัวเองศรัทธาเลื่อมใสพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็เกิดการที่ว่า <coughs> นั้นเพราะว่าตอนวันนี้เก้าอาสาฬหบูชาแล้ว ต่อเช้าเป็นวันเก้าพรรษาแต่ก็เพราะว่าอาทิตย์นี้อันตามผู้ฟังทั้งหลายเป็นบารมฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์เป็นสิ่งที่ว่าเรามีวันปราสองวัน ที่ติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นวันนี้ขึ้นสิมาคำพ่อแม่พี่น้องเดือนเพชร แต่แรงเป็นภาษาบรรเราว่าเป็นวันอา อาสาฬหบูชาพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาญาติโยมก็ต้องมาวัดกันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่มาเช็คตำรวจตรวจเล่ว่า ในวัดในว่านี่ยังพระจำพรรษากี่รูปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่มีผู้นักบวชมีผู้ถือศีลเท่าใด ก็เราก็ทำหน้าที่กัน โดยเฉพาะวัดที่อาตมาจำพรรษาอยู่ก็ยัง <coughs> พ่อแม่พี่น้องพอสมควร ตรงนี้ก็เข้าพรรษาตามอัตภาพกันท่านผู้ฟังต่างไล่ก็มีศรัทธาญาติโยมมาน้อยมามากก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลัก เพราะวัดเราในวัดนาตัวมิ่งเป็นวัดเอียดๆนี่ท่านผู้ฟังต่างไล่วัดเต่าเต็ดนี่ไม่เหมือน <coughs> วัดใหญ่ๆโตๆแต่ก็มันเป็น ไปตามหลักพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของพี่น้องชาวพุทธ พอก้าวพรรษาแล้วต่อกรรมนี่ก็เวียนเทียนกันนี่เป็นพี่น้องอย่างคล่องคนร่ามคนก็เวียนเทียนไปตามอัตภาพ เพราะว่า <coughs> พอต่อกรรมนี่ปราเวียนเทียนกันเลยพี่น้อง ปราเวียนเทียนกันศรัทธาญาติโยมเวียนเทียนกันเพราะว่าวันก้าวพรรษาต่อวันอาทิตย์อันท่านผู้ฟังทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาหรือว่าญาติโยมก็เบกต้นเทียนเวียน แต่รอบอุโบสถสามรอบแล้วพี่น้องหรือว่ารอบโบสถ์สามรอบก็ไปถวายพระสงฆ์พระสงฆ์ก็จุดเทียนแล้วภาวนาก้าวพรรษากันตามประเพณีที่เราปฏิบัติกันมาตั้งหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่นู้นจนมาถึงวันนี้แล้วไงว่าสองพันเลือปีที่ผ่านมา พี่น้องชาวพุทธก็ไม่ตุ่มกันพ่อแม่พี่น้อง พอเรารู้ว่าก้าวพรรษาส่วนมากก็เกิดการตื่นตัวพี่น้องต่างศาสนาตามว่า มารวมได้ไหมตรงนี้ก็มีคำตอบว่ามาได้ไม่ต้องคิดได้พ่อแม่พี่น้องเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่เราต้องช่วยเหลือกันไม่ว่าตนจะเป็นศาสนาหนึ่งศาสนิกใดเราก็มากันได้พ่อแม่พี่น้องหลังจากนี้พระสงฆ์ก็จำพรรษา พระสงฆ์จำพรรษาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พ่อแม่พี่น้องก็คือการที่ว่าพระสงฆ์ที่โยตาม ตามตามแต่ว่าเตกำบังตรงไหนก็แล้วแต่ไปแสวงหาโมฆะธรรมอยู่พ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้าบอกว่า สามเดือนต่อจากนี้ไปให้ขึ้นมาจำวัดที่วัดพ่อแม่พี่น้องหรือว่าที่ปักสงฆ์หรือว่าที่สำนักสงฆ์ที่ว่าอยู่แล้ว ไม่เกิดอันตรายพ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้าเราผู้มีปัญญานี่พ่อแม่พี่น้อง ผู้มีปัญญาจะมองเห็นว่าตะโยในถ้ำจำพรรษานั้นอ่าก้นตกหมาก พอเราก้าวฤดูกาลก้นหรือว่าก้าวแรงว่าชุ่มก้นแต่บ้านเรานี่คือก้าวดูก้นพ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้โยในถ้ำ พอโยในถ้ำมันพ่อแม่พี่น้องเวลานอนดูก้นรู้สึกว่าร่างกายอากาศก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าใด ทำให้เกิดอันตรายได้และง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าโยในโพรงไม้ โยตรงไหนก็แล้วแต่ว่าจะเวง่าโมกธรรมนี่แต่ว่าในกลางพุทธกาลนั้นที่ได้เห็นได้จัดได้รำได้เรียนได้อ่านมาพ่อแม่พี่น้อง ก็บอกว่าพระสงฆ์มันบอกก้าวพรรษาแต่เดินเหยียบย่ำ ติ้งแต่ว่าเกษตรกรก็ปลูก มาแต่ว่าในพุทธศาสนาในพุทธกาลนั้นก็เล่งว่าเรื่องก้าวกลาหรือว่าต้นเล่งไงว่าก็ตำหน้าตำร้ายนี่พ่อแม่พี่น้องถ้าเล่งเป็นภาษาบ้านเราว่าพระสงฆ์อย่างเดินแต่เหยียบต้นก้าวต้นไรก็อยู่ตามตรงใน ปลายหน้าหรือว่าตามเดินป้าตรงป้าหน้าพ่อแม่พี่น้อง ทำให้ต้นก้าวนี่เกิดการเสียหายอ่าเล่งไงว่าก็พระพุทธเจ้าบอกว่าอ่าอย่าไปรบกวนชาวบ้านอ่าอายุขึ้นมาอยู่ตามวัดตามว่าเนี่ย ก็เลยก้าวมาอยู่ในพรรษาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไว้พอหมดหน้าคนก่อนแต่บ้านเราปากใต้นี่คนแปดแดดซี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ปีนี้คนตกไม่ตามฤดูกาลเราก็เห็นแล้วว่าคนแรงมาพอสมควรท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มาถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าประเพณีก็ยังเหมือนเดิมต้องทำปฏิบัติเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้อง นั่นคือวันเข้าพรรษา พอเข้าพรรษาแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายบางวัดบางว่าก็บวชอ่าอุบาสอุบาสกอุบาสิกาหรือว่า หรือว่าอุโบสถศีล แม่ผู้ซื้อศีลแปดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ถือว่ามาเป็นผู้ถือศีลศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ตามแต่ว่ากำลังที่เราจะพอมีพอพึงปฏิบัติได้ก็ไม่ว่าอะไรกันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่หลักพุทธศาสนาบอกว่า เพื่อในสามเดือนนี่มาอยู่กันแล้วพระสงฆ์ไม่ว่ามาจากติดติดต่างที่มาต่างปะตินปะตอกปะอ้วนนอนปะไหนก็แล้วแต่แต่ลองเกตในจอบเล่งภาษาใต้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายบางทีอาจจะเล่งเร็วสักนิดก็ก็อภัยกับศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องกันแต่ว่าไม่ได้เก็บเก็บไร เพราะว่าไอ้เนื้อมันครอบคลุมมากที่สุดแล้วเข้าใจทุกคนที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยตรงนี้ฟังแล้วเข้าใจท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าพอพระเข้าพรรษาแล้วแต่ว่าถ้าดูก้นถ้าก้นตกกะวัวซานี่มันเราก็เล่งมันนั่น ว่าถ้าก้นตกวัวซานี่ก้นตกหลายวันแต่ปีนี้รู้สึกว่าวัวซาก็ก้นตกไม่แต่ด้อยพอปีนี้รู้สึกว่าโดยเฉพาะก้นนั่นพ่อแม่พี่น้องไม่ตกกองตามฤดูกาลเท่าใดเวลาตกก็ตกก็กลั้นแต่เวลาแรงกันแรงตุ่มตุ่มตุ่มช่วงไปพอสมควรแต่ว่า ก็เป็นพ้นดีก็กับพี่น้องคนตัดยางเลยพ่อแม่พี่น้องอ่าคนแรงนี่ถือว่าคนตัดยางก็ใบอกใบใจแต่คนตกคนตัดยางก็ก้อยอกก้อยใจอ่าแต่เล่นง่ายๆแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าคนก็ไม่ค่อยมากสักเท่าใดอ่าก็รู้สึกว่าพี่น้องชาวเกษตรก็อ่าพอสมควรพอก้าวมาแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่า <laughs> ก้าวจำพรรษาอยู่ด้วยกันเก้าสิบวันคือสามเดือนตวนไตรมาสท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่าไตรมาสไตรมาสนึงก็สามเดือนพี่น้องเก้าสิบวัน อ่าถ้ามาก็มาอยู่ในวัดกันแล้วอ่าพอตอนภาวนาพ่อแม่พี่น้องภาวนาหรือว่าตอนที่ว่ามาแดงตกลงอันนี้แหละไงว่าสามารถที่ประสงค์ที่อยู่ด้วยกันอ่าไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้กำนึงถึงว่าปัญญามากปัญญาน้อย แต่ว่าสามารถที่ตักเตือนกันได้และไงว่าปัญญามากก็ตักเตือนปัญญาน้อยได้ ปัญญาน้อยก็สามารถที่ตักเตือนบอกกล่าวกันได้อ่าพ่อแม่พี่น้องว่าเราโยปนันก็ไม่ได้ถือกลัวโทษกัน ว่านั่นคือพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีปัญญานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายลุงเกียรตินั้นจบเลย เพราะว่าทุกคนสามารถที่ปรึกษาหรือตกลงรวมกัน อ่าเป็นสมณชั้นที่รวมกันไว้เราอยู่เก้าสิบวันนั้นคือต้องมีไรมังสั้นยาวเบาบางอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าที่ติงกันได้ไหมก็บอกกล่าวกันตามเอตตามพ้นตามปัจจัยตามเนื้อสารากันพ่อแม่พี่น้องแต่แสดงไงว่าผู้ใหญ่ก็สามารถที่ตักเตือนผู้น้อยได้นั่นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าผู้ผู้น้อยที่ตักเตือนผู้ใหญ่นั้นเป็นถ้ามาเป็นเรื่องผิดปกติไม่ก็ไม่ได้เป็นปกติเป็นเป็น ผิดปกติแต่ว่าเปิดโอกาสกันพระพุทธเจ้าบอกว่าเปิดโอกาสให้ผู้มีปัญญาน้อยปัญญาใหญ่ปัญญามากก็แล้วแต่อ่าแรงตกลงกันก่อนก่อนนี้ข้าพรรษา แล้วก็บอกอาณาเขตกันพี่น้องว่าตรงนั้นกลางคืนนั้นออกเต่านั้นปันเนปโนบอกอาณาเขตกันให้โรกันพ่อแม่พี่น้องนี่คือเขาเรียกว่าเป็นหมู่เป็นกนาของสงฆ์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วเราจะอยู่กันใบอกใบใจอยู่วัดอยู่ว่านี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พี่น้องก็รู้กันดีพระสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงบูอุโบสถศีลทั้งหมดทั้งปีเลยอยู่ในวัดในว่านี่ช่วยเหลือกันช่วยพัฒนาช่วยคนละไม้คนละมือกันนี่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เรื่องพุทธศาสนานั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ต้องเน้นระคิดเรื่องเน้นเรื่องความสะอาดเน้นเรื่องความเป็นโยโยเย็นเป็นทุกข์มีความคิดที่ <coughs> เลื่อมใสในพุทธศาสนามีความจริงใจพ่อแม่พี่น้องมี ทัศนคติที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายรู้ว่าอุดมการณ์ และไงว่าถ้าคนอยู่ในวัดมียังอุดมการณ์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำปรือก็ได้ให้ศรัทธาญาติโยมก้าวมาวัดแล้วเกิดความบายอกบายใจ หาตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามาวัดบ่อล่วงทำได้ไหมแต่เป็นเจ้าวาดบ่อล่วงแต่เป็นเจ้าวาดทำได้ เกิดความศรัทธาในปัจจุบันนี้ล่วงเครียดเองมันนั่งศึกษาแล่เร็วๆเป็นพี่น้อง ว่าวัดในปัจจุบันนี้ต้องมีความสะอาดอย่างหนึ่ง ที่เป็นแนวหน้าความสะอาดตรงนี้ถ้ามาสะอาดได้มั่งท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็ต้องเล่ทางโลกเหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดการรณรงค์ว่า อย่าให้มีตุ้งพลาสติกเดี๋ยวผ่านอยู่ตามลานวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายขี้ม้าขี้แมว อย่าให้มันเกลื่อนอยู่ตามลานวัดหรือว่าเทวะเตหนังเตลับเตนอน ก้องปลาทรงองค์สามเณรสัตตาญาติโยมก้าวไปวัดต้องมีเตปักใจปักทรงท่านผู้ฟังทั้งหลายมีเตหนังคุยปล่อยปลา ปล่อยปลาละเลยไม่ได้ตรงนี้เรื่องความสะอาดอาตมาว่าเป็นเรื่องที่ต้องเน้นสักนิดหนึ่งความสะอาดตรงนี้ก็คือเรารู้กันดีว่าอย่าให้มันตกปรกมากจนเกินไป พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมฝากไปถึงบ่อยสัตว์ที่ต่างหมดต่างปีฝากไปถึงพระภิกษุสามเณรตลอดถึงใกล้ทุกคนอุบาสกอุบาสิกาประวัติเป็น พ่อแม่พี่น้องเป็นจุดศูนย์กลางของศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะเรื่องใจ ถ้าเราช่วยกันท่านผู้ฟังทั้งหลายฝากปลาไว้ก็ไม่ได้ ปลาปลาที่เขาเข้าไปบวชไปจำพรรษานั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ได้ไปว่าไปเป็น <laughs> นู่ไปตรงเป้านี้แต่ช่วยดูแลบำรุงพุทธศาสนากันแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาท่านผู้ฟังทั้งหลายปัดกวาดเจดีย์เสนาสนะช่วยกันถูกฟังถูกไฟบริษัทเจแต่เจ้าฝากไว้ ไม่ว่าเราเป็นพุทธบริษัทนี่พ่อแม่พี่น้องเราเป็นศาสนาพุทธนี่ ทุกคนในวัดในว่านะพ่อแม่พี่น้องต้องมีหน้าที่กันต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือตามกำลังพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ที่อาตมาว่าเน้นเรื่องความสะอาดธุรกิจธุรกิจที่เปิดเรื่องไรนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็รู้กันดีปีปีที่ผ่านมา โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นมากมายกายกองท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเรายังคนมามากไม่ว่าวัดไหนตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราผ่านวิกฤตมาด้วยกันนั่นคือไรนะพ่อแม่พี่น้องที่เราไม่สามารถที่ปฏิเสธได้ก็เรื่องโควิดที่ผ่านมาสองสามปีแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย จนมาถึงปัจจุบันนี้ทำให้เรารู้จักแอลกอฮอล์ทำให้เรารู้จัก เจลล้างมือทำให้เรารู้จักรักษาสุขภาพดีขึ้นนะพ่อแม่พี่น้องตรงนั้นพอปิดไรพ่อแม่พี่พอปิดของโควิด โรคโควิดที่มาคุกคาม แต่พาโรคกันมาได้ไงว่าทำให้เราไม่ตายจากเราไม่หวากันแต่ว่าสิ่งที่เรารอดพ้นมา พ่อแม่พี่น้องก็เราต้องช่วยกัน พอเราก็ต้องช่วยกันแล้วเราก็ต้องช่วยมาตลอดท่านผู้ฟังทั้งหลาย การทรงพระพุทธศาสนากายบริหารเราช่วยกันเราช่วยกันร่วงเคสนี่บอกว่าเน้นความสะอาดเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ถ้าวัดไหนที่ว่าไม่ก่อยสะอาดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ที่หนังหรือว่าหนังแล้วรู้สึกว่าบริษัทใจโยมจะไม่เข้าวัด โยมจะไม่เข้าวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายเชื่ออาตมา ก็เลยทำให้มันดูดีพอหนังได้พออยู่ได้แต่ว่าให้มันรู้ร่าเหมือนวัดที่ยังบงยังเบียร์พร้อมแล้วก็ไม่ได้แต่ว่าวัดไหนแต่ว่าพอได้สมควรโดยเฉพาะวัดนาโทมิงกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เล่นอะไรว่าเสนาเสเสนาสนานี่ไม่เคยพร้อมไม่ว่าตรงไหนก็แล้วแต่แต่ใส่ปัดกวาดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายปัดกวาดตู้มั่งที่เขาทำความสะอาด ตามมาศรัทธาญาติโยมเข้ามาช่วยไหมก็มาช่วยเบิ่งเบาปาราโดยเฉพาะก็เจริญพรขอบคุณบริษัทยูนิเม็กพ่อแม่พี่น้องชาวเทิน ตรงนั้นช่วยทำความสะอาดตัดยงตัดหญ้าเดือนละครั้งสองครั้งตามความเหมาะสมตามความสมควรพ่อแม่พี่น้องและการศรัทธาญาติโยมคนที่เข้าไปช่วยปัดกวาดทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะห้องน้ำห้องถาตรงนี้เน้นเลยพ่อแม่พี่น้องเน้นห้องน้ำไก่ไปไก่มาวัดบ้านอารามนี่พ่อแม่พี่น้องมีอย่างห้องน้ำห้องสองห้องก็แล้วแต่โดยเฉพาะวัดนาโตมิ่งก็ยังไม่กี่ห้องแต่เน้นเรื่องความสะอาดสักนิดนึงช่วยกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วพุทธศาสนาเราจะมีคุณค่ามากพุทธเจ้าเน้นเรื่องความสะอาดพ่อแม่พี่น้องเรื่องความสะอาดปัดเป่าอย่าให้มันกัดเกลา กัดใจเลียว กัดเกลาใจให้มันผ่องใสกัดห้องน้ำให้มันมีผิวพรรณที่ดีพ่อแม่พี่น้องถ้าเราทำเราเข้าพรรษานี้พ่อแม่พี่น้องตามว่าต้องต้องมีสโลแกนไรมั่งเข้าพรรษานี้ก็บอกว่าทำจิตใจให้ผ่องใสท่านผู้ฟังทั้งหลายสะอาดกายสะอาดใจ ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ โยเรือนบ้านก็มาทุกพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นบ้านหรือว่าบวรในพุทธศาสนาที่เล่นกันมาเป็นคำเดียวกันในท่านผู้ฟังทั้งหลายวัดวัดบ้านโรงเรียน ถ้าไม่กัดกันก็อยู่ได้กันบายๆเราอย่าไปเล่ว่าวัดนั่นเล็กวัดนี่เหยียดวัดนู่ใหญ่ท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราศรัทธาคนในหมู่บ้านแม้แต่วัดนั้นเหยียดเหยียดก็ยังมีความสุขได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้เป็นเรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก้าวพรรษาปีนี้ได้โยมว่างๆไม่ว่าฐานจะจำโยวัดตรงไหนก็แล้วแต่วัดไหนก็แล้วแต่ลำบากเสียท่ามันอยู่ที่เรา ถ้าเราช่วยกันท่านผู้ฟังทั้งหลายไปยุ่งกับคนละเล็กละน้อยตามกำลังที่เรายั่งพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้เกิดมาบนอื่นตุ้งอื่นทั้ง แต่เรามีกำลังที่ช่วยได้หาก้าวไปวัดพ่อแม่พี่น้องปัจจุบันนี้เครื่องอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะเครื่องตัดยงตัดหญ้า เครื่องไม้เครื่องมือในการป่าเกษตรกรเรานี่พ่อแม่พี่น้องสามารถไปทำได้วันนี้ว่างสักง่ายนึงไปช่วยทักช่องเจ้าโบงทักเจ้าโบงไปช่วยตัดหญ้าวัดนะมันดูดีแต่คิดว่าวัดเราช่วยกันเป็น เฉิดหน้าจูตาเคยไปเคยผ่านมารู้สึกว่ามันไม่รุงรังแรงตรงนี้ก็ท่านเป็นความคิดง่ายๆนี่ท่านพ่อแม่พี่น้อง ก็คว้าไปถึงศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่ผู้ที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาปีนี้เราก้าวพรรษาแล้ว ก็ช่วยกันดูแลวัดดูแลว่าศาสนาของศาสนาของเรา พ่อแม่พี่น้องในวัดได้ว่าเวลาเรามีงานมีการได้ก็เราได้จ่ายสถานที่ยัง สมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่วัดเล็กเพราะว่าจังหวัดตรังบ้านเรานี่ก็เน้นเรื่องงานศพกันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่การละไม้ไต่ฉากก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะคนตรังบ้านเราญาติพี่น้องเสียพ่อแม่พี่น้องส่วนมากเราก็ไป ไปประกอบพิธีกรรมมันเป็นพุทธศาสนามันเป็นกุศลศพกันที่วัดต่างเพและพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่ ประวัติเปรียบเสมือนบ้านหลังสุดท้าย เพราะฉะนั้นแล้วบ้านหลังสุดท้ายของเราเนี่ยเราทำปลื้อแล้วให้ดูดีท่านผู้ฟังต่างไล่การลงเกียรติก็ฝากว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันเก้าพรรษาเป็นวันภาวนาหรือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชาช่วยกันช่วยกันพัฒนาทุกด้านและพ่อแม่น้องเรื่องเสนาสนาสิ่งหนึ่งเรื่องทำความสะอาดบางทีถ้าเราเล่นวันอาทิตย์นึงเราไปกวาดวัดสักคืนหนึ่งก็อย่างดีเพราะเราอยู่แก่วัด คนไม่ไกลวัดท่านผู้ฟังต่างไล่เราไม่จำเป็นต้องยกข้าวไปวัดก็ได้แต่วันนี้นั้นคาดไม่ได้เลยท่านผู้ฟังต่างไล่เพราะเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันปลาใหญ่ ต่อเช้าก็เป็นวันปลาอีกวันหนึ่งวันภาวนาเข้าพรรษาท่านผู้ฟังต่างไล่เราก็ทำหน้าที่ของพี่น้องชาวพุทธให้สมบูรณ์แบบให้เห็นปลาเข้าพรรษาบ้านเราแล้วออกพรรษาก็ค่อยว่ากันแล้วพ่อแม่พี่น้องเทศกาลพรรษาของเราก็เดือนสิบเราก็รู้ว่า รับตายายส่งตายายกันแต่ตรงนั้นยังมาไม่ถึงท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ามันเป็นของหน้าที่ของเราทั้งเพเลยแต่ว่าเราคนไทยนี่พ่อแม่พี่น้องเราใจเต็มแล้วโดยเฉพาะคนตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีสโลแกนนี้อาตมาจบเลยนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าคนตรังเคยถึงคนตรังมันเรานี่ได้แดงอกนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะเรื่องงานศพเราไปกันตึงไม่ว่าอยู่ตรงไหน พ่อแม่พี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละ ติ้ง อย่างพ่อแม่พี่น้องวันนี้แรงเรื่องวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาอาจจะไม่เต็มรูปแบบท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเวลาหมดเวลาแล้วต้องขออำนวยอวยพร ให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการ เมยศตาบรรดาศักดิ์ในการหน้าที่ที่มั่นคงมั่งคั่งปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บพ่อแม่พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาขอให้มีความสุขความเจริญกับทุกท่านกับโลกเกียรติวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้น